สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางทีสามารถสลับกันได้ค่ะเป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวตุลเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เดทค่ะ คิงถือถ้วยนะคะ9ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่5ถ้วยชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกโดดเด่นในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมานะคะกรณีแรกเนาะ มีพลังงานของคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คนที่เคยทำให้คุณเจ็บคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ คนที่คุณรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์มีการวนกลับมานะคะ แต่ถามว่าคุณรับไหม คือส่วนหนึ่งแล้วอะคุณยังคงมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับคนคนนี้มันเลยทำให้ตัวคุณรู้สึก ยังไม่มั่นใจว่าจะรับหรือไม่รับคนคนนี้ดีหรือเปล่า นะคะ2นะคะคุณอาจจะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่คาราคาซังมานาน นะคะไม่ว่าจะให้โอกาสสักกี่ทีเขาก็ทำให้คุณเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสผิดหวังเสียใจนับครั้งไม่ถ้วนนะคะ เนาะแล้วคุณก็เลยตัดสินใจที่จะโอเคงั้นก็จบเถอะงั้นก็ไปเถอะไม่อยากจะขังตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อีกต่อไปแล้วประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์กันผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ The Fool นะคะ <coughs> The Moon ค่ะ และเป็นไพ่ Strength นะคะ ชาวราศี ตุลลัคนาตุลนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศี กันลัคนากันนะ ชาวราศีมีนลัคนามีนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรือต่างอายุกันก็ได้นะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นนะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้หนึ่งเลยสำหรับคนที่มีคนเก่าๆกลับเข้ามาตัวคุณไม่แน่ใจค่ะนะคะ คุณพยายามที่จะ เขาเรียกว่าถ้าหากว่าเขาอยากจะเข้ามาจริงๆอ่ะ คุณจะ มีบททดสอบ นะ มีบททดสอบนะคะ แล้วก็ เหมือนจะไม่สนใจแต่ก็รอดูความพยายาม นะ สำหรับคนที่ในอดีตที่ผ่านมาคือเหมือนกับว่าเราตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ ตัวคุณก็ลันลาเลยค่ะนะคะ ไม่สนใจเลยในเรื่องของความรัก มีคนเข้ามาไหมมีนะ มีคนพยายามเข้ามานะคะ แต่ตัวคุณเหมือนกับ ไม่ได้สนใจอะปล่อยจอยอะประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามขอให้คุณมีคนที่คิดถึง เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ขอดูของชาวตุลก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่7ถ้วย2ดาบ1ไม้เท้านะคะ1ถ้วย ใจหนึ่งก็อยากจะให้โอกาสนะอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เรา จะกลายเป็นตัวเลือกทางเลือกไหมน้อนะคะ คุณคิดแบบนี้แหละนะ แล้วก็ คือจริงๆแล้วคุณก็มันสำหรับตัวเขาอะ คุณเหมือนกับยังจับต้นชนปลายหรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกอะแต่แนวโน้มที่ จะเลือกอะมีนะ แต่อีกใจนึงมันก็กลัวอะค่ะ กลัวที่จะแบบว่า ถ้าหากว่าเราเลือกไปแล้วเราจะเลือกผิดเปล่า นะคะ เราจะเลือกผิดไหม เราจะพลาดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะคะ แล้วก็ยังไม่แน่ใจด้วยว่าคนคนนี้จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ไหม นะคะ ยิ่งถ้าหากว่าเป็นคนเก่าๆแล้วอะ เอาจริงๆแล้วใจคุณก็ยังไม่ได้ลืมหรอก แต่เพียงแต่ว่าตัวคุณก็กลัวว่า เขากลับเข้ามาเขาคาดหวังอะไรในตัวคุณหรือเปล่า จริงใจไหม หลอกลวงไหม นะคะ ไม่มั่นใจไม่แน่ใจเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคิดถึงคนคนนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวตุลมาดูกัน ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่ สี่ดาบ หกถ้วยนะคะ หกดาบ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขารู้สึกอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับคุณ เอาจริงๆแล้วเขาต้องการรื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคะ เขาต้องการ ขอคืนดี อยากแก้ไข ในสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา เขารู้ว่ามันปัญหามันคืออะไร แล้วมันก็ยังค้างคาใจ แล้วเขาอยากจะแก้ไขตรงนั้น นะคะ เขารู้สึก ติดค้างคุณมาโดยตลอด ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้ เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ 3ไม้เท้า 2ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่10ไม้เท้า ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ก็มีโอกาสนะคะที่จะพยายามกันอีกครั้งหนึ่งด้วยพลังงานของไพ่2ถ้วย แต่มันเหมือนกับว่าขอรอดูก่อน แต่แนวโน้มทิศทางจะเป็นไปทางด้านให้โอกาส แต่โอกาสในครั้งนี้ มัน challenge อยู่เหมือนกันนะ ไม่ง่ายค่ะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลขอคำแนะนำ8เหรียญนะคะ 3ถ้วย Temperance และเป็นไพ่5เหรียญ ชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ทาโร่แนะนำว่าจงทำหน้าที่ของคุณต่อไปนะคะ ส่วนถ้าหากว่า คุณเป็นคนง้อ คุณก็ต้องง้ออย่างสม่ำเสมอแหละนะ พยายามเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะคะ แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นฝ่ายง้อ คุณจงทำหน้าที่ของคุณให้ดี หมายถึงว่าทำตัวเองให้ดีอะแล้วความพยายามให้ปล่อย ให้เป็นหน้าที่ของเขาที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็นไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆดูไปนานๆไปเลย เอาเท่าที่คุณพอใจ นะคะ ชาวตุลเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยเมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ